สวัสดีครับ ช่องวิถีชาวบ้านนะครับ วันนี้เราจะพามานะครับ ชมวิถีชาวบ้านอีกอย่างหนึ่งก็คือ การ ชาวบ้านเรียกการยำแมงจะเตานะครับเป็นยังไงนั้น ตามมารับชมกันเลยครับ นะครับ วันนี้ช่องวิถีชาวบ้านนะครับ จะมา พามาชมการยำแมงจะเตานะครับก่อนอื่นมาเบิ่งก่อนนะครับว่าเพิ่นในหลายบันได อันนี้แม่ใหญ่บัวลีนะครับแม่ใหญ่บัวลีกำลังนั่ง คัดเลือกแมงจะเต่านะครับ เป็นไงครับได้หลายบ่น้อมื้อนี่
ได้หลายอยู่โอ้ยเพียเพียตัวนึงอ่ะโอ้ยเจ็บบ่เบิดก็มีค่ะมันหลายหลาย
อ๋อนี่นะครับ ได้ทั้งแมงตับเต่านะครับ แล้วก็แมงดานะครับ มานะครับ จะพาไปดูวิธีการ
ทางนี้คือเขียดจนานะคะ
จะพามาดูวิธีการ ขยำเนาะการเขาเรียกว่าการยำแมงจะเต่านะครับ มาดูนะครับ เริ่มต้นนะครับ ทำไมนัดนะครับ เป็นไงเนาะไม่ไงได้หลายบ่
จักได้หลายบ่พูดล่ะเอ้ย
พุ่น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  โอ้มีบ่นอมีบ่นอ
นี่นะคะ
นี่นะครับ
อ้าว วิ่งขาด
<laughs> วิ่งขาดอุ้ยขนาดวิ่งขาดยังได้นะครับ
นี่ด้วยค่ะนี่
พอได้โอ้นี่ไงครับผม พอได้อยู่ครับสี่ตัวห้าตัว
โอ้หมานนะครับหมาน พามาชมอีกนะครับ ทางนี้นะครับ
บ่มีแนวใดเลยบัดนี้
โอ้บ่ได้นะครับนี่ จะพามาชมนะครับใน ถังนะครับ พุดนะครับ มีทั้งเขียดทั้ง แมงดานะครับ แมงจะเตากับมีนะครับ เยอะไปหมดเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นวิถีชาวบ้านอีกอย่างหนึ่งนะครับ เราก็จะ ยำนะครับยำแล้วก็ใส่สวิงไปน้ำนะครับ นี่นะครับ
อ่อนใจ
โอ้ได้บ่เนาะ
เขียดค่ะเขียดหลายอยู่
ได้ทั้งเขียดนะครับ นั่นเขียดก็มีนะครับ
ส่วนมากก็ได้เขียดเขียดจะหน้าหลาย
มาเบิ่งทางนี้นะครับอันนี้เป็นน้องสาวนะครับ นี่เนาะทางนี้นะครับ เปียงไหนเนาะมานบ่เนาะทางนี้
<laughs> มันตะเขียด
ได้แต่เขียดจะหน้านะครับ
เขียดจะหน้าเต้นดองๆอยู่ เอาคือบ่มี นี่ดิแมงตับเต่าก็มี
มีอยู่นะครับมีอยู่
ใช่ล่ะ นี่ดิ
นะครับ นี่นะครับมาเบิ้งผู้นี่หมานก็มูนะครับ นี่ผู้หมานนะครับผู้หมาน
เขียดวะ ประมาณไปเลยครับโอ้ยเขียดตัวกระปูแล้วนะโอ้โห ประมาณครับประมาณตีเขียดหาวตัว
อีกรอบครับอีกรอบอีกรอบ นะครับเท่ากับสียำนะครับยำแล้วก็ใส่สวิงไปน้ำนะครับ
ก็ได้นะครับ
โอ้ได้ฮอตอีปูครับนี่ได้ฮอตอีปูครับ
ได้ปูครับ ได้นะครับ2-3 ตัว ครับผม พอได้อยู่ครับ
นี่ครับปลาครับนี่ นี่เราจะกลับไปเบิ้งนะครับ
สองมือก็ได้แมงดาสามตัว สามขาแข็งหมด
โอ้เนาะ
เอาเจ้า หัวเจ้า กินหนัง เงียนยัง
นี่นะครับ อันนี้จะเป็นแผนกเก็บนะครับกับแผนกยำเนาะนะครับ อันนี้ยำเมียแล้วก็มานั่งเก็บถาหมูนะครับแล้วก็เปลี่ยนกันลงไปนะครับ
อ่ะเดี๋ยวหน่อยกลับมา
อันนี้คืออะไรคะ
พูดนะครับเขียดหน่อยนะครับ มาเด้อพี่น้องมื้อแรกมากินมกเขียดน้ำกันนะครับ มกเขียดกับปนแมงกีเตาเด้อนะครับ นี่เขียดโตยังไงงามๆในฮอตแมงดานะครับ มื้อแรงกับสิปนนะครับ ปนแมงจะเตาใส่แมงดานะครับ
จะหน้ากับมก
เขียดจะหน้ากับมกเด้อพี่น้องเด้อมากินน้ำกันครับ
ใส่เขาเบียร์หอน
ข้าวเบียร์ห่อนๆหอมๆนะครับ จมแล้วครับทางหุ่นเมียแล้ว มาตะกอนมูตะวันได้หน่อยก็มูนะครับทั้งนี้ นะครับแผนกให้กำลังใจนะครับ คนนี้จานนะครับทายไปอ่างเมียก่อนพะนะเมียบ่มายำยักเทียไร
จานง่วงมันใส่นี่ มันสิร้อยเมียคือเมื่อวานนี่เนาะเจ้าเบิ่งให้ข่อยนี่เด้อถ้ามันไป
ง่าย
นี่นะครับโอ้ได้หลายครับครับโอ้
ยำมาท่านพ่อชั่วโมงได้ค่ะ บัดมือที่จะสิได้หลาย
มาเลยครับทางนี้มิตรยำบ่มีขายครับ
ยำกินยังยำ
กินเบิด หันมือได้หน่อยป้นหอกปีกไส้ครับ โอ้นะครับบรรยากาศทองไฮทองหน้านะครับ โอ้ผักกระเดาเป็นดอกเต็มต้นแล้วครับพี่น้อง ผักกระเดาหวานครับทั้งนี่ ยำยังไงกะหวานครับน้ำลายแตกยั่วยั่วครับกินกับปนแมงจะเตาครับ นี่เป็นบรรยากาศย่ำแรงนะครับ คุณ มากแล้วครับคนออกมาสอนนะครับ คนออกมาสอนนะครับนี่โอ้ มวนหลายครับพี่น้อง
แต่นี่จะมีไทยแล้ว
ย่ำคำย่ำแรงนะครับ
แม่จะเตาไปไหน
แดดบ้านนี่ฮ้อนบันไดนะครับ นี่
บอมมาสอนแม่จะเตาหลายๆแต่บอมเอาอีกบอม
เบิ่งบรรยากาศครับ นี่ทองให้ทองหน้าเฮานะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับ ช่องวิถีชาวบ้านนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆถัดไปนะครับขอบคุณมากครับ